สวัสดีค่ะจ๋าฟ้าปะทองนะคะ มีคนบอกว่ากว่าที่ฮอร์โมนแปรปรวนจนกระทั่งเป็นมะเร็งเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ตอนนี้เลยอะค่ะเขามีฮอร์โมนแปรปรวนแบบเริ่มต้น แล้วมันก็ทำให้เขาอะค่ะมีภาวะช่องคลอดแห้งคันแล้วก็แสบ แล้วมันก็ทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันมากๆ จะไปไหนมาไหนก็แบบลำบากจะแอบเกาก็จะไม่ดีนักแบบนี้ค่ะ มีวิธีแก้ไขไหมแบบนี้ ซึ่งวันนี้เราก็เลยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือให้เราเนี่ยดื่มน้ำเยอะๆ เพราะการดื่มน้ำอะค่ะมันไปเพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณช่องคลอดทำให้อาการแห้งอาการคัน อาการแสบอะค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ อย่างที่2ค่ะก็คือให้เราทำความสะอาดน้องสาวของเราเป็นอย่างดี แต่ว่าการทำความสะอาดเนี่ยก็จะต้องทำแค่ภายนอกเท่านั้น แล้วอย่าลืมซับให้แห้ง อย่าไปสวนล้างมันเด็ดขาด เพราะว่าการสวนล้างอะค่ะมันจะยิ่งทำให้สมดุลแล้วก็ตัวแบคทีเรียดีที่มีอยู่ในช่องคลอดอะค่ะมันหายไปแล้วมีเชื้อราเข้ามาแทน พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บจากฮอร์โมนแปรปรวนก็คันอยู่แล้วพอแห้งอยู่แล้ว มันก็ยังมีเชื้อรามาร่วมทำให้คันเข้าไปใหญ่แบบนี้ค่ะ แล้วพอเราเจอแบบนี้ปุ๊บเราก็ไปร้านยาไปหาซื้อยาเหน็บยาสอดมาทำกัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้รักษาถูกจุดนะคะ จริงๆเราควรที่จะไปแก้ที่การไม่สวนล้างดีกว่า แล้วก็ล้างเฉพาะภายนอกแบบนี้ค่ะ อย่างที่3ก็คือเรื่องของอาหารการกิน เพราะว่าเราสามารถที่จะดูแลอาหารการกินของเราได้ หรือจะกินในรูปแบบของสารสกัดก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีสารสกัดจากตังกุยเกาหลีแบบนี้ค่ะ ที่สามารถปรับสมดุลของฮอร์โมนของเรา อันนี้ก็จะทำให้การที่มีภาวะฮอร์โมนแปรปรวนเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้น ก็จะเป็นการดูแลที่ต้นเหตุ หรือว่าให้เรารับประทานพวกสารสกัดจากอะโวคาโดหรือว่า evening primrose แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีน้ำมันอยู่เยอะ มันก็จะทำให้ช่องคลอดของเราตรงนั้นน่ะ มันค่อยๆชุ่มชื้นขึ้นมา แต่สุดท้ายต้องห้ามลืมอย่างหนึ่งก็คือการที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงจากการที่เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อันนี้คำพูดเบสิกมากแต่ต้องทำให้ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าทำแบบนี้ร่างกายเราจะแข็งแรงแล้วมันก็จะทำให้ระบบการทำงานของฮอร์โมนนะคะมันกลับมาสมดุลเหมือนเดิม ยังไงเราลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าดีขึ้นยังไงเนี่ยมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ